สบายดีไหมจ๊ะทุกคน โอ
บายไลน์นะเหนื่อยจะตายอยู่แล้ว
้ ดูสิเนี่ยเดินมืดไปหมดเลยทั้งแบร์ทั้ง นั่นแหละลดไอ้นั่นมั่งไขมัน
ลดทุกวันนะไขมัน
นั่งดูคนพนักงานทำงานก่อน
ถ่ายไลฟ์เหรอ ไลฟ์เหรอ
ไม่ไร
ไลฟ์สิ
ไม่ ดูพนักงานทำงานทำไปนะอย่าโอ้อย่าโอ้
การไม่มา
เดี๋ยวไม่ได้ถ้วยน้ำปลา โอ้ยอิ่มมากเลยอึดอัดท้อง แป๊บ แบร์ป่าแบร์ค่ะป่าแบร์สวยงาม
เหม็นขี้วัว
นี่ดูท่าตักนี่พี่นานา
สวยมาก สวย
ตักบนหินนี่เห็นไหม
ดูด้วยน่ะดูพนักงานตักแบร์กลัวแบร์จะเจ็บ
เหม็นขี้วัว
ดีแล้วถนอมต้นแบร์ไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่น
เก็บแบบถนอมมาก
เดี๋ยวซูมใกล้ๆก่อนดูนาง นางเยอะนางเยอะดู เยอะทุกอย่าง เยอะทุกอย่างซูม
คุกเข่าด้วยนะพับเพียบเรียบร้อย
ดูนางดูนางตักดู นางกลัวแบร์ลูกแบร์จะช้ำ
มีมารยาทคนเหนือไงตั
คนเหนือเจ้า
กแบจะอีนะเจ้าก็ก่อยตักก็ก่อยกวง
เออ ก็
โมเดอร์แบบแปโรแบ
อ่ะ
โมเดอร์แบโบแบ
ซูมมากๆกล้องสั่นเอาอันนี้เขมรนั่งอยู่ข้างหลัง เขมรตักโชว์ดิ
เหม็นเหนื่อยแล้ว
เขมรไทยไม่ได้เขมร
นู่นไปดูเขมรทางนู้นตัก
พี่นะ ความแตกต่างเขมรกับเหนือ
เดี๋ยวให้ดูเขมรตักแบร์ ป๋าจวงเอาจวงเอา แบร์จะช้ำลูกค่อยๆเนิบๆเยิบเยิบ <laughs> เอ้ยแม้ตักแบร์ก็ยังหนุกหนาน แบร์เยอะมาก ดู
ถ่ายวิดีโอเหรอ
ดูลูกมันดูลูกมันก่อน นี่ดูลูกมัน ดูลูกของแบร์ไม่ใช่ลูกของมันพูดผิดค่ะขอโทษลูกแบร์ค่ะลูกแบร์ลูกบลูเบอรี่ค่ะบลูเบอรี่
บ้านเราเขาไม่รู้จักแบร์นะ
บ้านเราก็รู้จักแต่ว่านอนแบร์อย่างเดียวแบร์ไม่รู้จักนอนแบร์เบาะ อร่อย มีวิตามินมาก โหเนี่ยข้ามกันไปได้ไงเนี่ยเต็มเลย พวกเรานี่ตักแบร์กระโดด สู้คนเหนือไม่ได้หรอกตักแบร์วนอยู่กับกิ่งไม้นั่นแหละ
นั่งไงได้นั่งไงปวดหลังไงบอกแล้ว
เยอะค่ะเยอะ เอาตกกระจายหมดโยนเปลือกส้มมา
ต้นแบร์เยอะแต่โรแบร์ไม่เยอะ
ต้นแบร์เยอะมากลูกก็เยอะนะ เนี่ย ลูกเยอะอยู่แต่ทีนี้ว่ามันเล็ก
แหมก็ไปถ่ายตรงที่หนูเก็บแล้วเนาะ
เดี๋ยว
ไปถ่ายตรงนี้สิ
เนี่ยเยอะอยู่ดูดิเนี่ยเขาจองแบร์ไว้ดูดิ
จองตรงไหนวะ ไม่ได้จอง
เนี่ยดูดิแบร์เป็นกระจุกเลยนี่นี่แบร์ล้อมรอบเลยหนิงหนิงมาตรงนี้จะให้ดูดิ
นี่มาเก็บสิก็บอกมาเก็บ
เดี๋ยวเก็บตรงนี้ก่อนนี่
นี่
มานั่งขอนไม้ก็บอกอยู่
ยังมานั่งต่อนี่หนิง
เดี๋ยว นั่งกำลังเจอ ปล่อยไปไม่ได้
แต่แพทมันถึงไม่ไปไหนมันอยู่ตรงนี้แหละ
ก็นั่งอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนได้หรอก ปวดหลังไม่มีตอให้นั่งไง
นี่มาป่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ฝนตกแล้วไม่ต้องมา <coughs> พูดมากเจ็บคอ คอแห้ง
โควิดเอาไปเด็กแล้ว
เออน่าจะว่ะ ฉีดยาก็ฉีดแล้วนะ ฉีดน้อยไปมั้ง
พวกเราเหลือเข็มที่3ที่4
เอ้ยให้เข็ม10เลยหมอ เข็ม3 4น้อยไป
อ๋อเดี๋ยว
หมอเขียว
อนุมัติ
อนุมัติมา10เข็ม ฉีดให้พุนไปเลย มาป่าจ้ะ
เออลงมาเยอะๆรอ
วันนี้มาป่าไกลบ้าน
จะแพ้ผ้าแล้ว
อย่านะอย่าไม่สุภาพ ดูนางพันธุรัตน์ <laughs> คอยกอดดิ
ร้อนจัดจะแก้ผ้าแล้ว
นางพันธุรัตน์รอพระไพมณี
เหมือนอยู่นะ
แกกันเล่นแกกันเล่น <laughs> โบกมือโบกมือ
พี่คะเอามือทาบอกดิพี่เขียว
นะ
เอามือทาบอกเออ
นางคิดว่านางเป็นนางงามจักรวาล
นางพันธุรัตน์
<laughs> นางเป็น
รอพระภัยมณี
พระไพมณียังไม่มา
เอามือทาบอก
โอ๊ย โอ๊ยสลบคนถ่าย คนถ่ายต้องมีจมูก
เหม็นขี้ผิดสำแดงหมดแล้ว
อุ้ยแบร์ตรงนี้ฮะ ดูแบร์นะคะ
เหม็นขี้วัว
โอ้โหเขาได้กลิ่นจนไปถึงไหนนี่เพิ่งจะมีความรู้สึก นางเพิ่งจะสัมผัสได้ โอเคแค่นี้ไปละ ที่ถ่ายนี่ก็คือปวดหลังหรอก ปวดหลังมาก
ก็นางคนเหนือไงเขาเนิบเนิบเขาก็เลยได้กลิ่นเนิบเนิบ
เออได้กินช้าด้วย
นี่มาสี่มากันสี่จังหวัดเอ้ย3จังหวัดคนเหนือ
คนเขมร
เหม็น2
อำเภอกระสัง
<laughs> ภาคกลาง1
ดูเขาตัด
บายบายสิพันธุรัตน์กินใหญ่เลย
อำเภอห้วยราช
กลัวไก่ไม่รู้สวัสดีชาวห้วยราชเด้
สวัสดีชาวห้วยราช อำเภอกระสัง
เยียงม่วน
ไม่ยอมแพ้ ไม่ยอม
Bye bye แล้วนะคะ คนถ่ายคลิปภาคกลางเด้อนครปฐม
ดูสิ ถ่ายสิ ถ่ายตัวเองสิ ภาคกลาง
หาหันกล้อง คนจะเวียนหัว คนจะด่า คนจะดูจะด่าก็อย่างนี้แหละ bye bye นะคะทุกคน
บ๊ายบายค่ะ